ที่ให้เกียรติมาคุยกัน <chuckles> พรุ่งนี้ค่อยคุยเรื่องผีอื่นนะคะ <chuckles> มีผีอะไรเล่าให้ฟังหน่อยนะคะคุณอัศนีมีผีอะไรมั่งคะ <chuckles> ผีปอบผีดิบ <chuckles> แต่จะบอกว่าผีกระสือน่ะมันมีจริงเขาบอกว่าผีกระสือมีจริง แต่ว่าอาจจะไม่ได้มาในรูปไส้ออกมาอย่างนั้นนะอาจจะเป็นในรูปแบบว่ากินของดิบๆอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ผีกระหังอ่ะผีกระหังอย่างที่คุณก็ว่าน่ะ ที่มีสากกะเบือน่ะ <laughs> คาดว่าผีกระหังก็คือพ่อค้าส้มตำอ่ะ <laughs> พ่อค้าส้มตำอะ <laughs> เล่าแบบ non-stop เลยอ่ะ <chuckles> แต่ที่เล่านี่จริงนะจริงนะ จริงแท้แน่นอนเลยอ่ะที่แบบว่า รูปปั้นน่ะมาในฝันแต่แล้วเช้าขึ้นไปไปเห็นนะไอ้รูปปั้นตัวนี้นี่นาที่เราเห็นเมื่อคืนนี้เนี่ย ตกกระจายอ่ะตกกระจายเอ๊ะ มาหาเรานี่โกรธเราเรื่องอะไรเราไม่ได้ไหว้เหรอ เราไม่ได้ไปสักการะหรือไงอ่ะก็เลยไม่ได้ทำตรงนั้นเลยอ่ะกลัว เห็นอย่างนั้นแล้วกลัวเพราะกลัววันหนึ่งอ่ะ เขามาพาเราโดดตึกแล้วทำไงอ่ะ เคยเห็นไหมคนที่โดดตึกโดดอะไรอ่ะ มันต้องมีคนพาต้องมีผีพาไปอ่ะ มีคนพามีคนนำอ่ะ เหมือนกับหมาของพี่อ่ะที่บล็อกอ่ะ ที่พาพี่ไปอ่ะเห็นไหมล่ะ ก็พาเดินไปธรรมดาเนี่ยถ้าพาเราไปเดินแล้วรถชนเราล่ะใช่ไหมมันก็มีใช่ไหม นั่นน่ะมันเป็นไปได้ หรือที่คนที่ไปอยู่บนตึกอ่ะแล้วอยู่ดีๆโดดลงมาน่ะแล้วคนบอกว่าอีทำไมคิดสั้นอะไร มันต้องมีคนพาเข้าไปอ่ะมีคนพามีคนพา มีคนนำอ่ะเฮ้ยทำเหอะทำเหอะทำเหอะอะไรเงี้ย เชื่อเถอะว่ามันมี พี่ถึงได้ไม่กล้าอยู่ที่ตรงนั้นไงเพราะว่าอะไรรู้ไหม วันหนึ่งอ่ะเขามาเข้าฝันเราอย่างเงี้ยแล้วเราไปเห็นเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะวันหนึ่งเขาพาเราโดดตึกอ่ะ ใช่ไหมแล้วคนก็คิดว่าเอ๊ะเราคิดสั้นเพราะอะไรแท้ๆมีคนพาเราเนี่ย เหมือนคนที่ขึ้นไปตึกสูงๆแล้วโดดลงมาน่ะนะมันต้องมีคนพานะ บางคนพ่อแม่บอกว่าเด็กคนนี้มันไม่ได้มีประวัติอะไรฐานะก็ดีอยู่ดีๆโดดตึกลงมาเฉยเลยอ่ะ อืม นั่นน่ะมันต้องมีคนพาน่ะชวนไป ถึงเวลาคล้ายๆคนถึงเวลาน่ะเขาเคยตายตรงนั้นเขาก็ไปตายตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย พี่กลัวไงพี่ก็เลยลาออกพี่ไม่ทำตรงนั้นไง อืม กลัวมากนะ อยู่ตรงนั้นไปเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็พาเราโดดตึก เชื่อพี่เถอะ พี่ก็เลยออก เชื่อไหมที่เล่าอ่ะ จริงนะไม่ กลัวเลยด้วย คือที่เล่าเนี่ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเคยผ่านมาเคยเห็นไงถึงเล่า ผีเผลออะไรเงี้ย เคยเห็นก็เลยเล่า นะเมื่อวานนี้ก็เล่าเห็นไหมที่ว่า พี่เขาพี่ชายพี่เขยพี่ชายอ่ะ อยู่ดีก็ ลำไอ้เนี่ยน่ะลำดาบขึ้นมาแล้วพูดภาษาอะไรอ่ะ ภาษาทาง พม่าพม่าอะไรอ่ะเป็นปกติเป็นคนพูดภาษาไทยอ่ะ พูดน้อยจะตายไม่ค่อยจะพูดเลยเรียบร้อยด้วยไม่ใช่นักเลงด้วย ลำดาบก็ไม่เคยเป็นเลยอ่ะอยู่นี่ลำเฉยเลยอ่ะไปที่ด่านเจดีย์สามองค์อ่ะ แล้วจะไม่เชื่อหรอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอ่ะ เขาบอกว่าเขาเคยเป็นทหารตรงนั้นไง นั่นแหละ ที่เล่านะ จริงจริงทุกประการแบบคือเล่าไม่ได้แบบ ที่เขาเล่าว่านะเอามาเล่าต่อนะไม่อันนี้เล่าแบบเล่าจากประสบการณ์จริงของตัวเองเลย ง่วงนอนกันหรือยังคะง่วงนอนเชิญเลยนะคะนอนได้เลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็คุยกันใหม่ได้ <laughs> อันนี้ก็สมควร สักเดี๋ยวอยู่กันอีก15 นาทีนะคะ อยู่กัน2 ชั่วโมง สุขใดจะเสมอเท่าฉันมีเธอ เป็นคู่ดวงใจ เรียกรออยู่ทุกวันไป เหมือนที่ว่าคู่ ราตรี ดัง แผ่นน้ำ คู่ฟ้าไปตลอดปี